นะครับเริ่มงาน ถมที่เพิ่มครับนี่ ตอนนี้รถไถยันม่าร์ก็มาดันเปิดทางครับ ไว้ให้รถ หกล้อมาเทดิน เนี่ยต้องข้ามฟากนาอีกเจ้าหนึ่งครับขอ เรียบร้อยแล้วครับก็ใจดีครับ ให้ทางเข้ามา ว่า มีทางเข้าอยู่ครับแต่เพิ่งเทปูนใหม่ๆก็เลย เข้ายังไม่ได้เลยขอที่ พื้นที่ด้าน ข้างเข้าเจ้าของนาก็ใจดีอนุญาตให้เข้า แบบสบายๆนี่ก็ยันม่าร์ก็ ดันดินก่อนเปิด ผมที่ครับผมเพิ่มหลังจากขุดสระ บ่อเลขแปดแล้วดินมันไม่พอครับมันกว้างเกิน เอาดินมาถมก็เลยต้องถมเพิ่ม เห็นโครงการดีๆอาจจะปลูกกัญชงก็ได้เดี๋ยวขออนุญาตให้ถูกต้อง รอลุ้นฮะ จะทำพื้นที่การเกษตรมีสระเรียบร้อยแล้วฮะพื้นที่น้อยๆรอดูว่าจะได้สัก กี่พืชผลฮะ ก็ไม่ถึงไร่ฮะ น่าจะประมาณ สองงานนิดๆก็จะปลูก พืชผสมครับส่วนด้านหลังก็ทำนาไป ว่า อาชีพคุณพ่ออย่าล้อเล่นฮะด้านหลังทำนาฮะนี่ไว้กินเอง ก็ให้เขาทำครับด้านหลังเป็นการให้เขาทำแล้วก็แบ่งข้าว นะ ลงมาได้แล้วครับในรถ รอดูว่า คันแรก ลงมาจะติดไหมเพราะว่ารู้สึกว่ารถ หกล้อยังไม่เคยลงแต่ดินแน่นแล้วฮะ โอเค เรารอดูรถเทดินต่อเลยฮะตอนนี้ก็รอให้ดูรถ ปรับ พื้นที่ฮะ ก็ กะไว้สี่สิบรถฮะแต่ ถามคนไถถามทั่วไปก็ว่าน่าจะไม่พอ น่าจะประมาณห้าสิบหกสิบรถ แต่เอาตามงบก่อนครับงบตอนนี้มีอยู่แค่สี่สิบรถ รอดูฮะ อ่ะคลิปนี้ต้องฝากขอบคุณท่านที่เข้ามารับชมครับสำหรับงานยันม่าร์เกรดดินเปิดทางเข้าให้รถ หกล้อดำวิ่งได้สะดวกสะดวกสบายครับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ